สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ปกรณ์วุฒิอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลชี้เสี่ยหนูอนุทินอย่าเพิ่งดีใจศาลไม่ได้ชี้ศักดิ์สยามบริสุทธิ์วันต่อไปบังคับใช้มาตรา 144 ไม่ได้จริง วันที่ 1 เมษายน 2566 นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวถึงเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องฝ่ายค้านซึ่งยื่นวินิจฉัยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผิดตามมาตรา 144 กรณีเป็นผู้เสนองบกระทรวงคมนาคม มีส่วนโดยตรงและทางอ้อมในการใช้งบประมาณปี 2564 และยังคงไว้ซึ่งความเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น ในความครอบครองหรือดูแลของบุคคลอื่นหรือไม่ ว่าคำวินิจฉัยของศาลเป็นบรรทัดฐานที่มีผลต่อไปถึงอนาคต เจตนารมณ์ของมาตรา 144 คือไม่ต้องการให้สสหรือกมธ.มีผลประโยชน์โดยทางตรงหรือทางอ้อมกับงบประมาณ คำวินิจฉัยที่บอกว่าไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาการพิจารณาพรบงบประมาณตนว่าอาจทำให้รัฐธรรมนูญมาตราดังกล่าวจะไม่สามารถบังคับใช้ได้เลยเพราะเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะมีหลักฐานแน่นหนาในช่วงสั้นๆระหว่างการพิจารณางบมันจะต้องพิสูจน์กันจนสิ้นสงสัยรวบรวมหลักฐานจนแน่นหนามั่นใจถึงจะฟ้องร้อง และใครที่โดนลงโทษโดยมาตรานี้ตนว่า ก็จะไม่ยุติธรรมกับเขาเช่นกัน ถ้ามันมีระยะเวลาการพิจารณาที่สั้นแค่นั้น ตนจึงมองว่าบรรทัดฐานแบบนี้จะทำให้รัฐธรรมนูญมาตรานี้ใช้บังคับไม่ได้จริง นายปกรณ์วุฒิกล่าวถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยระบุถึงกรณีศาลไม่รับคำร้อง เป็นการแสดงว่านายศักดิ์สยามบริสุทธิ์พร้อมทั้งขู่จะฟ้องกับผู้ร้องว่าคำวินิจฉัยของศาลที่ไม่รับคำร้องมันเป็นเรื่องทางด้านเทคนิคทางกฎหมายศาลไม่ได้บอกว่านายศักดิ์สยามบริสุทธิ์หรือกระทำความผิดแต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องไว้เนื่องจากเห็นว่าบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้มันไม่อยู่ในช่วงเวลาที่จะพิจารณาได้ กรณีนี้จึงไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าใครบริสุทธิ์หรือกระทำความผิดกรณีที่จะพิสูจน์ว่ากระทำผิดหรือบริสุทธิ์ยังอยู่ในคำร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้นายศักดิ์สยามหยุดปฏิบัติหน้าที่ คำร้องนั้นจะมีการวินิจฉัยต่อไปในอนาคต รวมถึงยังมีสำนวนคำร้องอยู่ที่ปปช.ก็ยังไม่ได้ชี้มูลเช่นกัน ส่วนเรื่องที่จะขู่ฟ้องร้องกับตนก็มั่นใจว่าคำร้องที่ตนและพรรคร่วมฝ่ายค้านทำเรารอบคอบมากและอยากบอกว่านักการเมืองที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีของนักการเมืองคือเรื่องยอมรับการตรวจสอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ